เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับกับสองตัวละครใหม่ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอย่างอุนคิโอล่าในเวอร์ชันปลดปล่อยดาบขั้นที่สองนะครับกับ อิจิโกะ Full Hollow ที่หลายคนรอคอยนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นสาย skill ทั้งคู่เลยนะใครที่รออิจิโกะ Full Hollow ร่างสาย skill ตอนนี้มาให้เปิดแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าตู้นี้จะมาเป็น limited นะจะมาเป็นแบบพวกบันทึกอ่ะพวกอ่าสงครามเลือดพันปีนะเมื่อกี้พูดผิดจะพูดเป็นบันทึกสงครามแล้วนะนึกว่าจะเป็นแบบพวกสงครามเลือดพันปีนะครับเพราะว่ามันจะประกาศในบังไคไลท์เมื่อวานนะเวลาสี่โมงครึ่งนะครับซึ่งบังไคไลท์เนี่ยมาสี่โมงครึ่งตู้นี้เนี่ยประกาศราวๆประมาณเกือบห้าโมงนะประกาศอีกทีนึงคือหกโมงตู้เข้าเกมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปวิดีโอนี้ต้องขออภัยนะครับลงช้ากว่าวันตู้วางจำหน่ายนะครับเพราะว่าตู้เนี่ยวางจำหน่ายตั้งแต่เมื่อวานตอนหกโมงเย็นไปแล้วนะครับโดยตู้นี้เนี่ยก็มาตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนสี่ หกโมงเนาะอยู่จนถึงวันที่สี่เดือนห้าก่อนบ่ายสองโมงนะครับคือ อยู่กันครึ่งเดือนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เวลาไปเนี่ยมันไปคือช่วงบ่ายสองนะครับไม่ได้ไปหกโมงเหมือนตอนมันมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตู้นี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ตัวละคร limited นะสองคนนี้ออกจากตั๋วฟรีได้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่พิเศษสิเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละคร limited แต่ผมต้องบอกเลยว่าถ้ามันเก่งแล้วมันไม่ใช่ limited เนี่ยผมว่า มันผู้เล่นเนี่ยได้ประโยชน์เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันออกตั๋วฟรีได้นะไอ้พวกตั๋ว Brave Souls ใครที่ดองเอาไว้เนี่ยตั๋ว Brave Souls ตั๋วเงินตั๋วทองมีสิทธิ์ออกทั้งคู่นะครับอันนี้คือข้อดีสำหรับผู้เล่นเลยนะได้ข้อดีแบบ ข้อดีสำหรับตู้นี้เนี่ยคือแบบผู้เล่นได้รับประโยชน์นะครับสำหรับตู้นี้นะครับเพราะว่ามีโอกาสได้สองคนนี้จากตู้ฟรีไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับในส่วนของ rate ตู้กาชาอันนี้เสียดายนิดนึงเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันมาเป็นตู้กลางเดือนเนาะแต่ว่าด้วยการฉลองหนึ่งร้อยล้านดาวน์โหลดนะครับอัตรา rate ตู้กาชาเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นแบบตู้กลางเดือนนะเพราะว่าตู้กลางเดือนเนี่ยมันจะมีการันตีเยอะแล้วมีการันตีตัวหน้าตู้ด้วยนะคือตัวละครใหม่เลยแต่ว่าอันนี้เป็น rate ปกตินะครับมันไม่มีการันตีนะไม่มีการันตีแบบ ล็อกอุนคิโอล่าล็อกอิจิโกะไม่มีนะครับมันจะเป็นในส่วนของการันตีไฮไลท์เฉยๆก็คือห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบการันตีไฮไลท์ห้าดาวหนึ่งตัวนะครับแต่ว่า step ที่ยี่สิบห้าเพื่อนๆสามารถได้ตั๋วเอาตั๋วเนี่ยไปแลก อิจิโกะหรือว่าอุนคิโอล่าก็ได้นะครับแล้วก็ยังยิงยาวเหมือนเดิมนะครับก็คือทุกๆ step ที่ห้านะครับสามสิบจนถึงสี่สิบห้าการันตีไฮไลท์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็สุดท้าย step ที่ห้าสิบคือคุณได้ตั๋วเช่นกันแต่ว่าไอ้ตั๋วใบนี้เนี่ยคุณสามารถไปเลือกแลกตัวละคร จากสงครามเลือดพันปีได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นร่างใหม่อะไรไม่ใช่เป็นแบบตัวละครใหม่อะไรนะครับก็ออกมาค่อนข้างพักหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง เอาตรงๆคือไอ้สองคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ limited ก็จริงแต่มันดูดีมากๆสำหรับอุนคิวรากับอิจิโกะนะอยู่ในบรรทัดฐานที่มันดูดีสำหรับตัวละครยุคใหม่เลยนะครับเก่งแน่นอนนะนะในส่วนของภาพรวมตัวละครนะครับ คือตู้นี้เนี่ยผมเสียดายอย่างหนึ่งคือแบบ ตัวใหม่มาสองตัวใช่ไหมแต่ว่า ตู้เนี่ยล่อไปสิบสองตัวละครโคตรโหดเลย สิบสองตัวละครนะคือสิบตัวละครร่วมตู้เนี่ย เศร้าๆเลยผมบอกเลย <laughs> เศร้าเลยนะใช้งานจริงเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับบางตัวละครมันยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าแน่นอนว่าตามยุคตามสมัยนะมีตัวละครที่ดีกว่าออกมาแล้วนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าว่าแต่ละคนทำอะไรกันได้บ้างนะครับเริ่มที่สองคนแรกก่อนอิจิโกะกับอิชิดะฉลองครบรอบเจ็ดปีนะครับมันเจ็ดปีอ่ะเกมนี้กำลังเข้าสู่ฉลองครบรอบสิบปีนะเก่าแล้วนะครับ damage ก็ไม่ได้ full อะไรมากแล้วถามว่าพอเล่นได้ไหมก็ยังคงพอเล่นได้อยู่นะครับถ้าเกิดคัมภีร์สูงเนี่ยเล่นได้ระดับหนึ่งเลยนะก็ไอ้พวกดัน Limit Breaker Quest เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวทางเลือกนะครับซึ่งมันไม่ได้แรงพอที่จะไปแบกได้อะต้องแบบโบนัสเต็มคัมภีร์ต้องสูงจริงๆนะมันถึงจะพอไหวนะครับส่วนตีกิ้วณปัจจุบันเนี่ยผมยังใช้งานอิจิโกะเจ็ดปีตัวนี้อยู่แต่ว่าภาพรวมทีมผมอ่ะมันดูดีนะครับมันก็เลยไหวนะไม่ใช่อิจิโกะตัวนี้แบกแต่ว่าไอตัว damage ผมเนี่ยมันช่วยได้ระดับหนึ่งอิจิโกะมันก็พอช่วย damage แหละนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวแบกอะไรแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออิจิโกะผมมันห้าทับห้านะครับมันเลยส่งผลที่แบบเล่นได้แต่ถ้าเกิดไม่ผมบอกเลยว่าตีกิวยากมากนะณปัจจุบันสองคนนี้ตามที่บอกไม่ได้เก่งอะไรแล้วนะครับส่วนคนต่อมายูมิจิกะตัวนี้เนี่ยยังดีอยู่เพราะว่าช่วยการฟาร์มได้ถึงสามอย่างน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็หยาดน้ำนะครับฟาร์มสามอย่างเลยนะครับถ้าเกิดพูดในเรื่องของประสิทธิภาพในการฟาร์มถือว่าจัดเต็มนะครับโอริเมะเป็นตัวละครช่วย buff นะครับแจกโล่แจก อ่า super buff ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตัวละครตีกิวนะครับมันมีตัวละครที่มันช่วยแจก buff เยอะแยะมากมายนะโอริฮิเมะเลยไม่ค่อยได้แบบใช้งานเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วด้วยนะครับงินเฉยๆเลยนะงินสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage แต่ก็ไม่ได้วือหวาอะไรมากภาพรวม gameplay ก็ไม่ได้ถือว่าเด่นด้วยนะครับน้องฮินะนะครับฮินาโมริเนี่ยช่วยฟาร์มหยาดน้ำแบบเยอะเลยนะครับอันนี้คือจุดเด่นนะช่วยฟาร์มในการหยาดน้ำนะครับส่วนมาชิโร่จะเป็นตัวละครช่วยฟาร์มน้ำหอมใหญ่นะแล้วก็ลิงก์ของเธอจะช่วยในการฟาร์มน้ำหอมใหญ่ด้วยข้อดีคือเป็นแบบลิงก์นั่นแหละนะครับสามารถเอาไปใส่ให้ตัวละครอื่นก็ได้นะครับแล้วก็ลิลูกะตัวนี้เนี่ยเอาจริงคือเก่งนะหลายคนคิดว่าไม่เก่งแต่จริงๆคือเก่งนะครับ damage มี damage ดูดีเลยนะครับแล้วก็ภาพรวมในเรื่องของ ability ต่างๆถือว่าดูดีด้วยเล่นง่ายฟื้นฟูเลือดได้แต่มันมีเกมมี่ออกมาเกมมี่เนี่ยออกมาสถานะเหมือนกันด้วยนะมีลูกกินติดกันด้วยไอเกมมี่มันดูดีกว่าเยอะคิวเลอร์ก็เหมือนกันนะลิลูกะเลยแบบจางเลยเจอเกมมี่ฉลองครบรอบเก้าปีเข้าไปนะครับแต่ถ้าได้มาสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ เอาไปเล่นได้นะ คอนเทนต์ยากๆ ตีกิล Limit Breaker quest ไปได้อยู่นะครับ แล้วก็ต่อมากับโทชิโร่นะครับ เป็นตัวละครช่วยฟาร์มเช่นกันนะครับ ก็เป็นตัวละครฟาร์มที่พอมี damage นะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ก็พอมี damage ระดับหนึ่ง แล้วก็ช่วยฟาร์มได้ดีระดับหนึ่งด้วยนะครับ สุดท้ายก็งิน งินเป็นตัวละครออกแบบมาช่วยตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะครับ ซึ่งผมใช้งานอยู่นะ ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ สิ่งที่รู้สึกเสียดายก็คือตัวนี้ไม่มีในเรื่องของการ boost นะครับ อาจจะต้องเอาเพื่อนร่วมทีมช่วยติด boost ไปด้วยสักหนึ่งสล็อตนะ แต่ถ้าเกิดมีตัวละครช่วย boost มาให้ งินแจก damage ได้แน่นอนในการตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะของดีเลยนะครับ เอาละต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวละครหลักของเรากันบ้างนะครับ เริ่มที่คนแรกกับอุนคิโอล่านะสำหรับอุนคิโอล่าในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่าอารันคาเอสปาดานะครับ สีม่วงสาย skill ค่า เอส พี เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยถือว่าสูงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้สังหารเขาจะเป็นผู้สังหารเอสปาดาแบบ plus นะ จริงๆเนี่ยผมอยากให้ S ผู้สังหารเอสปาดาเนี่ยไปเป็นอิจิโกะมันจะได้แบบเข้าพวกกัน <laughs> เพราะต่างฝ่ายต่างสู้นะนะแต่ว่าอันนี้ไม่นะครับอุนคิโอล่าตีเอสปาดาเองนะครับในส่วนของถ้าไม่ตายทำศัตรูติดอ่อนแรงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นอ่อนแรงแบบ plus ด้วยนะครับในส่วนของลิงก์ที่อุนคิโอล่าได้รับนะครับจะได้สองความสามารถด้วยกันอย่างแรกความแรง skill เพิ่มไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองลด cooldown skill อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นลิงก์ที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับในส่วนของ skill passive ของอุนคิโอล่านะครับอย่างแรกหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะความกว้างของ skill ติดมาให้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งผลให้การออก skill เนี่ยมันกว้างขึ้นเคลียร์ monster ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลด cooldown skill ให้ หกเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเลยถ้าคุณเลือดเต็มหลอดนะอันนี้มีเงื่อนไขนะครับแต่ว่าเงื่อนไขนี้ตามที่ทราบกันสาย skill นะยิ่งเป็นสาย skill ตีระยะไกลการเลี้ยงเลือดให้มันเต็มหลอดไม่ได้ยากเกินฝีมือนะอ่าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จับจังหวะได้เองนะครับผมว่าอันนี้ใช้งานง่ายเลยนะครับและในส่วนของ ability ที่ตัวของอุนคิโอล่าได้รับนะครับอย่างแรกเบิ้ลฮิต ถ้าไม่ตายบวกหนึ่งนะครับเมื่อทำศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติติดนานขึ้นไปเลยห้าวินาทีแล้วก็เพิ่มโอกาสให้เผ่าอารันคาที่ต่อสู้ด้วยนะครับติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะไม่สนใจการกาดศัตรูแล้วก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูด้วยสามารถตีทะลุไปได้เลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของให้ barrier บวกสองยืดเวลาท่าเสริมพลังพร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังในส่วนของ gameplay ด้านของ skill สองของอุนคิวล่ามันเป็น skill แจก buff และก็แจกโล่นะครับไอ้สามความสามารถนี้จะไปช่วยเสริมในส่วนของ skill สองนะครับการ buff จะรุนแรงขึ้นนะเปอร์เซ็นต์ในการ buff จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ระยะเวลาในการ buff จะอยู่นานขึ้นพร้อมกับเพิ่มจำนวน barrier ที่แจกให้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสามความสามารถที่ไปช่วยในส่วนของ skill ที่สองนั่นเองนะครับไม่ติดสถานะผิดปกติแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไปยืนแช่ได้ทุกบ่อเลยสำหรับอุนคิโอล่านะครับพร้อมกับเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยตัวของอุนคิโอล่าจะได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะก็เป็น ability ความแรงพื้นฐานของตัวละครสมัยใหม่อยู่แล้วสำหรับสาย skill นะเบิร์น hit skill บวกสองพร้อมกับ boost เอช พี เนี่ยของหลักเลยนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดไปตีกิลจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะความแรงในการโจมตีระยะไกลแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันแต่ถ้าเกิดไปตีกิลจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุดท้ายเบิ้ล hit skill บวกสองแต่ถ้าเกิดตีกิลจะเป็นบวกสามแน่นอนตัวของอุนคิโอล่าคือตัวละครที่ออกแบบเอาไว้ตีกิลนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยตีกิล เอสปาด้าระยะไกลคนก็ใช้มาสกินะซึ่งตัวนั้นเนี่ยใช้ยากระดับหนึ่งนะในด้านของ gameplay ที่มันไม่ได้ดูดีอะไรมากถามว่าพอเล่นได้ไหมก็พอผ่านได้นะครับแต่ว่าอุนคิโอล่าดีกว่าแน่นอนในณปัจจุบันนะตัวนี้เล่นง่ายกว่านะครับแถม ability ต่างๆยังส่งเสริมในการตีกิวอีกด้วยนะครับ damage จะไป full ที่สุดก็คือการตีกิวสลับอุนคิโอล่านะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นผู้สังหารบอสนะก็คือสังหารเอสปาดาในเรื่องของ Limit Breaker Quest อาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้านตีกิว แจ๋วแน่นอนสำหรับอุนคิโอล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay กันนะครับว่าตัวนี้จะโหดขนาดไหนนะครับเรามาเริ่มกันในส่วนของการโจมตีปกตินะครับจะเป็นการโจมตีระยะไกลสี่ครั้งด้วยกันนะตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่เท่เลยการโจมตีปกตินะมันปล่อยคลื่นอย่างเดียวนะแต่ว่าผมชอบจังหวะสุดท้ายที่มันปล่อยเซโร่นะ <laughs> ผมชอบตอนมันปล่อยเซโร่ไม่ใช่อะไรนะ skill หนึ่งปล่อยคลื่นอันนี้น่าผิดหวังนิดหนึ่งเพราะตอนแรกนึกว่าระเบิดตู้มเดียวแต่ว่าเป็น skill ไถนะครับอ่าก็ยังใช้งานแบบ พอได้อะนะไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะครับ skill สองก็เป็นการให้โล่ให้ buff ทั้งทีมพร้อมกับทำการโจมตีแบบต่อเนื่องเห็นไหมไอ้ลมเนี่ยมันจะไล่ดูดแบบอัตโนมัตินะครับเป็นการโจมตีรัวๆต่อเนื่องเลยนะครับถือว่าเป็น skill ที่ดีเลยนะครับและในส่วนของ skill ที่สามโจมตีทั้งจอนะครับตุ้มแบบนี้เลยอืม นะอ่ะไปดูในส่วนของท่าไม้ตายของอุนคิโอล่ากันบ้างนะครับ นี่ ผมเสียดายนิดนึงเนี่ยจังหวะเนี่ย เห็นป่ะมันมีหอกอยู่ข้างหลังฟึ้งเลยผมอยากให้มัน ทำท่าเหมือนในการ์ตูนที่มันใช้หอกครั้งแรก มันจะเท่กว่านี้มาก <laughs> แล้วก็คนต่อมานะครับคนสุดท้ายแล้วนะกับคุโรสกิอิจิโกะนะครับสำหรับอิจิโกะในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่ายมทูตฮอนโลออกแบบเป็นตัวละครสีฟ้าสาย skill นะค่า เอส พี เก้าร้อยยี่สิบห้า หน่วยถือว่าสูงเลยนะเป็นร่าง Hollow full Hollow เวอร์ชันแรกด้วยที่ออกแบบเป็นสาย skill นะครับในส่วนของผู้สังหารเป็นผู้สังหารหน่วยศูนย์แบบ plus นะครับตีหน่วยศูนย์ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของถ้าไม่ตายก็เหมือนอุนคิโอล่านะทำศัตรูติดอ่อนแรงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นอ่อนแรงแบบ plus อีกด้วยนะครับในส่วนของปุ่ม อี เอ็กซ์ Move นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายไปข้างหน้านะครับอันนี้ความกว้างความไกลถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ได้มีผลพิเศษอื่นๆนะคือทำ damage อย่างเดียวนะก็ถือว่าเหมือนมี skill เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับในส่วนของลิงก์จะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติด อ่อนแรงอยู่ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับของอิจิโกะเนาะและในส่วนของ skill passive ที่ตัวของอิจิโกะได้รับนะครับอย่างแรกหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งความกว้างของ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมกับไม่สนใจการกาดศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูอีกด้วยนะครับและในส่วนของ ability ที่ตัวของอิจิโกะได้รับนะครับอย่างแรกเบิ้ลฮิตถ้าไม่ตายบวกหนึ่งนะเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติติดนานขึ้นห้าวินาที และก็เพิ่มโอกาสให้ตัวละครเผ่า ยมทูตนะครับติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะอิจิโกะ killer หน่วยศูนย์ก็จริงแต่ว่าหน่วยศูนย์เนี่ยเขาติดเผ่ายมทูตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไร้ปัญหาในเรื่องของเพิ่มโอกาสให้เผ่ายมทูตติดสถานะนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายติดแน่นอนอยู่แล้วไอ้พวกหน่วยศูนย์นะครับลดค่าป้องกันของศัตรูอีกด้วยนะครับถ้าศัตรูเนี่ยถูกการโจมตีจากถ้าไม่ตายศัตรูจะถูกลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะครับมีติด super armor มาด้วยนะทำให้ตัวของอิจิโกะเนี่ยเวลาโดนโจมตีจะไม่ล้มไม่ชะงักนะครับแล้วก็มียกเลิก super armor เองด้วยนะอันนี้จะแสดงผลทุก content ยกเว้นเฉพาะ พี วี พี นะครับไม่แสดงผลใน พี วี พี นะแต่ว่าแสดงผลอื่นๆทุก content เลยนะครับจริงๆไอ้ทลาย super armor เนี่ยผมอยากให้อยู่กับอุนคิโอล่าเหมือนกันเพราะว่า skill สองอุนคิโอล่าเนี่ยมันเป็น skill รวบนะแต่ว่าไม่มีน่าเสียดายมาอยู่กับอิจิโกะแทนนะครับตัวของอิจิโกะจะไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยืนแช่ได้ทุกเบาะเลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของยืดเวลาถ้าลดความสามารถอีกด้วยนะครับอารมณ์เหมือน ability ที่เพิ่มให้ระยะเวลาการ buff อยู่นานขึ้นนั่นแหละแต่อันนี้จะเป็นเพิ่มระยะเวลาการ debuff ที่ศัตรูโดนเนี่ยอยู่นานขึ้นนั่นเองเพราะว่า skill ถ้าไม่ตายของอิจิโกะเนี่ยนะไอในเรื่องของปุ่ม ulti ของอิจิโกะเนี่ยมันจะทำการ debuff ศัตรูด้วยลดความสามารถของศัตรูด้วยนะครับไอความสามารถนี้ก็ทำให้การลดความสามารถเนี่ยอยู่นานขึ้นแต่เอาเข้าจริงเวลาศัตรูโดน debuff เนี่ยมันโดนตีปั๊บเดียวมันก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นความสามารถนี้เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะในส่วนตัวของผมแต่ก็มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับตัวของอิจิโกะจะได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นในส่วนของ ability ตีกิวเหมือนอุนคิโอล่าเลยก็คือผู้สังหารเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดตีกิวเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะความแรงโจมตีระยะไกลแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดตีกิวจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเบิ้ล hit skill บวกสองแต่ถ้าเกิดเป็นตีกิว จะเป็นบวกสามนั่นเองนะครับภาพรวม ability เนี่ยผมมองว่า อิจิโกะดูจะเต็มกว่าอุนคิโอล่าเยอะ มีทั้ง super armor มีทั้งยกเลิก super armor ด้วยนะผมมองว่าของดีเลยในด้านของตรงนี้นะครับแต่อุนคิโอล่าเนี่ยจะได้เป็นในเรื่องของการให้โล่ให้ super buff แทนนะครับอิจิโกะเนี่ย ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเก่งแน่นอนในด้านตีกิวนะเป็น ตัวละคร top สุดละในการสังหารหน่วยศูนย์ระยะไกลนะครับในเรื่องของการตีกิวตัวนี้เนี่ยโนหนึ่งเลยนะใครที่ไม่มีฮิราโกะไม่มีเมซี่นะครับสามารถใช้อิจิโกะได้แทนหรือว่า มีฮิเรโกะอยู่นะครับแล้วอยากได้อิจิโกะเวอร์ชันนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะเพราะว่าใช้งานได้ดีกว่าฮิราโกะแน่นอนในด้านของการตีกิวหน่วยศูนย์ระยะไกลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะอันนี้เราชมเชยไว้ซะเยอะเลยนะเดี๋ยวไปดู gameplay กันบ้างว่าจะดูดีมากน้อยขนาดไหนนะครับในส่วนของความสามารถปุ่ม อี เอ็กซ์ นะครับแบบนี้เลยนะโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆแบบเมื่อกี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยตูมเห็นปะเอออันนี้คือแบบเขาปล่อยเร็วมากเลย นะ <laughs> ครับการโจมตีเนี่ยมันจะกว้างๆแล้วก็ไกลๆนะอารมณ์เหมือนการโจมตีแบบไปข้างหน้าแบบไกลๆนั่นแหละนะครับในส่วนของอ่าปุ่ม อี เอ็กซ์ นะครับก็เป็นความสามารถที่ช่วยทำ damage ได้ดีเลยนะเดี๋ยวดูใหม่อีกทีหนึ่งปุ่มแบบนี้นะครับ ในส่วนของการโจมตีปกตินะครับจะเป็นการโจมตีระยะไกลสี่ครั้งด้วยกันนะปล่อยเกสกะสามรอบแล้วก็ปล่อยเซโร่รอบสุดท้ายนะเออแข่งกับอุนคิวล่า <laughs> ปล่อยเซโร่ทั้งคู่นะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งปล่อยเซโร่ไปข้างหน้าแบบกว้างๆไกลๆนะไอ้ปุ่ม อี เอ็กซ์ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ skill ที่หนึ่งของอิจิโกะนั่นแหละคล้ายคลึงกันนะครับเออปล่อยไปแบบข้างหน้าแบบนั้นเลย skill ที่สองโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆแบบนี้เลยนะเท่เลยป่ะทั้งกว้างทั้งไกลระดับหนึ่งด้วยนะเคลียร์ wave ได้แน่นอนเวลาไปตีกิวนะครับและในส่วนของ skill สามยิงเซโร่อัดพื้นนะครับเออ นี่เห็นป่ะเขากระทืบพื้นด้วยนะก็เหมือนตอนที่เขากระทืบหัวอุนคิโอล่า <laughs> แล้วก็กดเซโร่ใส่ <laughs> เออ skill สามเนี่ยคล้ายๆ skill ท่าไม้ตายนะอ่ะเดี๋ยวไปดูท่าไม้ตายกันบ้างนะท่าไม้ตายนี่ ปาดกระโดดฟัน เชือก นะแล้วก็ปล่อยเซโร่อัดพื้นนะจริงๆมันต้องกระทืบหัว เพิ่มความโหดนะเออเหมือนในการ์ตูนนะถ้าไม่ตายก็ดูดันเท่มากๆสำหรับอิจิโกะนะครับ สรุปภาพรวมตู้กาชานะครับจริงๆตู้นี้เนี่ยเก่งนะทั้งอิจิโกะทั้งอุนคิโอล่าแล้วบอกเลยว่าเป็นของใช้งานที่หลายคนน่าจะตามหากันนะครับเพราะว่าการตีกิลเนี่ยเขาจะมีเพิ่มเอ็กต้าสามเข้ามานะครับไม่ได้แค่เอ็กต้าสองแล้วการแข่งขันมันจะเพิ่มยิ่งขึ้นใครที่ใช้มาสกิเนี่ย แล้ว จบเอ็กต้าสองไม่ได้หรือว่ามันใช้แบบเล่นยากมากเนี่ยนะผมมองว่าอาจจะต้องอัปเกรดไปหาอุนคิโอล่าอิจิโกะเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของ killer อิจิโกะนะที่ killer หน่วยศูนย์ระยะไกลเนี่ยผมมองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดนั้นเพราะว่าฮิราโกะเนี่ยที่ใช้ทดแทนเนี่ยมันก็เล่นได้ดีระดับหนึ่งนะแล้วก็มีพวกจิรุจิที่แบบคอยมาช่วยตีกิวได้อีกนะแต่ว่าเอสปาดาไก่เนี่ยตัวละครเด่นๆในการช่วยตีกิวมันไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยศูนย์ไกลเนี่ยผมมองว่ายังมีตัวทดแทนที่ มันยังพอมีทรงมากกว่าเอสปาดาแล้วกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ย ขาดตัวไหนมากกว่ากันขาดผู้สังหารแบบไหนถ้าเกิดขาดหน่วยศูนย์ก็ต้องไปโฟกัสอิจิโกะถ้าเกิดขาดเอสปาดาก็ต้องไปโฟกัสอุนคิโอล่าจริงๆตู้นี้สองคนนี้เก่ง เก่งจริง top จริงนะแต่ว่า ผมไม่ได้อยากแนะนำให้แบบ กดเยอะบ้าระห่ำมากถ้าเกิดคุณไม่ได้อวยขนาดนั้น เพราะว่าอะไรคือสองคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ตัว limited นะครับยิ่งห้าทับห้าเนี่ยผมไม่ได้แนะนำเลย นะครับทำไมผมถึงไม่แนะนำห้าทับห้าผมมองว่ามันมีสิทธิ์ที่คุณจะได้สองคนเนี่ยจากตั๋วในอนาคตนะยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือผมดวงดีจริงแหละแต่ที่ผมจะสื่อก็คือมันมันมีโอกาสนะอย่างคิมปาจิของผมเนี่ยคิมปาจิเก้าปีของผมผมได้จากตั๋วฟรีมาสามตัวแล้วผมยัดแก่นไปอีกหนึ่ง เป็นสี่ทับห้าแล้วณปัจจุบันมีตั๋วฟรีแจกมาให้ผมอีกด้วยผมสามารถเลือกคิมปาจิเป็นห้าทับห้าได้เลยอันนี้คือผมได้จากของฟรีหมดเลยเกมมี่ผมก็ประมาณสองทับห้า สามทับห้าได้จากตั๋วฟรีเช่นกัน คือทั้งเกมมี่คิมปาจิเนี่ยฉลองครบรอบเก้าปีเก่งเทพ เทพเลยเทพกว่าสองคนนี้อีกนะแต่ว่าผมได้จากตั๋วฟรีไอ้สองคนนี้ก็มีโอกาสออกจากตั๋วฟรีเช่นกันนะครับผมเลยแนะนำว่าใครไม่รีบ ไม่ต้องรีบไปห้าทับห้าคุณรอจากตั๋วฟรีก็ได้เดี๋ยวคุณก็ได้นะอย่างลูกกิวผมเนี่ยได้คิมมาจิเก้าปีจากตั๋วฟรีแบบ ทะลุสิบแล้ว นะครับใครที่ ไม่รีบ ผมไม่แนะนำเลยให้ทำห้าทับห้านะครับยกเว้นว่าคุณชอบจริงๆตามที่บอกได้ก่อนใช้งานก่อน อืมไอเรื่องออกจากตั๋วฟรีอ่ะผมแค่บอกว่ามันเป็นด้านของโอกาสเป็นในส่วนของโอกาสผมไม่ได้การันตีว่ามันจะออกให้คุณแน่นอนนะมันเป็นโอกาสแต่ผมเชื่อว่า อนาคตมีออกให้แต่ไออนาคตที่ว่ามันจะอีกไกลแค่ไหนอันนี้เราก็ไม่ทราบอาจจะเป็นปีหน้าหรืออาจจะออกปีนี้หรืออาจจะแบบไม่ออกเลยในสองปีมันก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์หมดนะมันเป็นเรื่องของดวงนะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยตามที่บอกก็คือ เปิดสำหรับคนใช้งานถ้าอยากใช้งานใช้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่วมตู้มันสิบสองตัวละครแล้วตามที่บอก ตัวละครพอใช้ได้แต่ก็ ไม่ได้เด่นมากมันมีหลายๆตัวที่ใช้หน้าที่ที่ดูดีกว่านะครับสำหรับตัวละครร่วมตู้ยิ่งเป็นผู้เล่นเก่าๆเนี่ยผู้เล่นที่แบบเล่นระยะเวลามาหลายปีแล้วเนี่ย อาจจะใช้เพียงแค่งิน เลยก็ว่าได้เพราะตัวอื่นเนี่ยก็แบบ มีทดแทนนะอย่างผู้ตัวละครฟาร์มมันได้ใช้งานแหละแต่ ไอ ดี ของคนที่เล่นมานานเนี่ยผมว่าทรัพยากรน่าจะเยอะจนไม่ได้โฟกัสตัวละครฟาร์มแล้วอะนะครับไม่ใช่ให้ไปหาตัวละครร่วมตู้แต่อันนี้เราพูดในด้านของความเสี่ยงที่มันอาจจะไปออกตัวละครพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องดูว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันดูดีขนาดไหนมันจะเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนนะพอออกมาเป็นแบบเจ็ดปีเลยเนี่ยก็เศร้าเลย <laughs> นะครับตู้นี้ผมเลยไม่แนะนำให้เปิดเยอะนะแต่ว่าเปิดไหมเปิดได้นะครับแนะนำว่าลองเปิดดูก็ดีนะสักห้า step สิบ step ว่ากันนะครับส่วนตัวผมเปิดไปแล้วนะผมเปิดไปในไลน์แล้วเดี๋ยวคลิปเนี่ยผมจะลงอีกทีคือพรุ่งนี้ในด้านของการเปิดตู้กาชานะเดี๋ยวจะมี ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับภาพรวมตู้กาชาครั้งนี้นะใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเปิดกันแทบจะหมดแล้วล่ะ เพราะว่าตู้มาก่อนคลิปนี้เนาะเออหรือใครที่ยังไม่เปิดนะรอดูเชิงอยู่รอดูคลิปสรุปผมอยู่เนี่ยแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งถ้าเกิดตัดสินใจว่าจะเปิดขอให้โชคดีแล้วกันนะใครที่จะเปิดเพิ่มก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันแล้วกันนะครับตามที่บอกสิทธิ์ในการใช้เพชรอยู่ที่คุณอันนี้ผมแค่มาแนะนำเฉยๆนะครับก่อนจากกันฝากไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดตรงไหนไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับบางทีเนี่ยมันจะมีไอ้แม็กแม็กอะไรสังมันเนี่ยนะทางใต้คอมเมนต์เนี่ยบางทีผมลบไม่ทันนะไม่ต้องตื่นตัวกันนะคือเดี๋ยวผมไปไล่ลบให้อยู่แล้วนะครับผมไม่ปล่อยทิ้งไว้แหละนะเออนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ